เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดียวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพูดถึงตัว Puzzle นะครับที่เพิ่งมากันนะครับเป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือเป็นแบบผู้เล่นเก่าบางคนที่อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยตัว Puzzle เนี่ยเราสามารถหาเก็บนะครับให้มันครบทั้งสี่ชิ้นเนี่ยชิ้นละสิบอันเนี่ยภายในไม่ถึงสิบห้านาทีเราก็สามารถที่จะเก็บให้ครบนะครับเพื่อจะได้รับของรางวัลตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็นตัว collabo แจกฟรีห้าตัวนะครับที่อยากอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเก่งได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการหายังไงภายในสิบห้านาทีบางคนอาจจะแค่สิบนาทีนะครับก็สามารถทำครบได้นะครับเผื่อใครเนี่ยถามแบบทำยังไงก็ไม่ครบพี่ผมหาแทบตายยังไงมันก็ไม่ครบใช้เวลาหลายวันเกินไปนะครับบางคนในสิบนาทีก็เสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปดูกันที่สปอนเซอร์ของเราครับ Lungyut Channel นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับเพจ Lungyut Channel นะครับเติมได้เฉพาะระบบ iOS นะครับแต่ใครเป็นของ Android ก็ได้นะครับฝากเติมที่ร้านลุงแล้วก็ฝากให้ลุงเปิดให้ฝากให้ลุงเก็บ ruby ให้นะครับอันนี้ก็เป็นบริการพิเศษสำหรับคนที่เติมกับร้านลุงเท่านั้นนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็กเกจมีทุกราคามีทุก ruby นะครับพี่อยากเติม เจ็ดพัน ruby ก็บอกลุงไปลุงครับอยากเติม เจ็ดพัน ruby กี่บาทครับเติมเยอะนะครับก็ต่อรองกับลุงได้นะครับลุงลดให้นั่นเองนะครับอ่ะ ตัว puzzle นะครับ puzzle เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับเป็น stage หลัก stage พิเศษนะครับอ่าตัว เดี๋ยวนะ stage หลัก stage พิเศษ ตัว stage จุตินะครับแล้วก็ตัว พี วี พี นะครับจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับเอาอันแรกเลยนะครับก็คือในโหมดของ พี วี พี นะครับไอ้ไม่ดีในโหมดของ stage หลักพูดผิดนะครับง่ายสุดเลยนะครับก็คือเราเลือกนะครับไปเล่นใน stage ที่มันอยู่ต่ำที่สุดนะครับก็คือในด่านที่สอง นะครับเพราะว่าด่านที่สองเนี่ยมันใช้ขนนกน้อยสุดแหละนะครับเราก็แค่กดเข้ามานะครับแล้วก็ตั้ง auto เอาไว้นะครับ ใช้จำนวนเนี่ยยี่สิบอันครับจำนวนคือยี่สิบครั้งนะครับเราใช้เล่น auto เล่นซ้ำเนี่ยยี่สิบครั้งแล้วก็ปล่อยมือถือทิ้งไว้นะครับหรือถ้าใครไม่แน่ใจนะครับให้บวกเพิ่มไปครับยี่สิบห้า นี่ยี่สิบห้าครับได้ครบสิบอันนะครับอันนี้คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ พี ร้อยนะครับการที่ตัว puzzle เนี่ยชิ้นไหนมันจะ drop ได้ดีขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ puzzle แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นบ่อยแค่ไหน นั่นเองนะครับบางทีบางบางคนเล่นสิบตา drop สิบตาคือจบเลยนะครับแต่ยี่สิบห้าตาเนี่ยก็คือได้ครบแน่นอนสิบชิ้นนะครับอันนี้คือในส่วนของ stage หลักชิ้นแรกนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็คือ stage พิเศษนะครับ stage พิเศษเนี่ยก็คือเราก็เหมือนแบบมาเคลียร์ภารกิจนะครับเคลียร์ภารกิจ หนึ่งวันนะครับก็คือเนี่ย สมมตินะดาวเคราะห์ collabo เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเคลียร์ไปแค่สามด่านนะประมาณสามด่านครบได้ครบเลยนะครับหรือบางคนเนี่ย ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสามด่านครับอาจจะสองด่านนิดๆนะครับก็ได้ครบแล้วนะครับเราแค่เข้ามาเข้ามาเล่นนะครับแล้วกด auto ทิ้งไว้นะครับสองด่านบางคนก็ด่านห้าด่านหก สองด่านก็คือได้ครบนะครับมันมันไม่ได้เกี่ยวกับ พี ร้อยนะนะครับการที่จะ drop puzzle เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ พี ร้อยเพราะว่ามันสุ่มที่มันจะ drop เฉยๆนะครับมี พี ร้อยสองทีมก็ไม่ได้ช่วยให้มัน drop ง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับอ่ะก็คือเล่น stage พิเศษให้จบเนาะ ต่อไปคือด่าน stage จุตินะครับ stage จุติเนี่ยเราแค่เลือกมาครับ ตัวไหนที่ทีมเราเนี่ยมันตีชนะง่ายสุดเร็วที่สุดเราก็เลือกนะครับไปในส่วนของง่ายมาก แล้วก็ auto เหมือนเดิมครับ ยี่สิบ ครั้งเป็นอย่างต่ำครับ ยี่สิบ ครั้งสำหรับคนดวงไม่ดี ยี่สิบ ครั้งเป็นอย่างต่ำหรือถ้าใครไม่อยากกลับมาเล่นอีกเติมไปอีก ห้า ครั้งครับ ยี่สิบห้า ครั้งเนี่ย สิบ อันยังไงก็ครบครับ เพราะว่ามัน drop ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนั่นเองนะครับ อ่า ไอ้สามชิ้นเนี้ยนะครับ stage หลัก stage พิเศษ แล้วก็ stage จุติเนี่ยจะค่อนข้างหาง่ายง่ายนะครับ คือมันค่อนข้างหาง่ายเลยแหละนะครับ ไอ้ชิ้นส่วนที่หายากที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็น พี วี พี นะครับ ก็แน่นอนครับในการรับ puzzle ในแต่ละชิ้นว่าเนี่ยเราจะต้องเล่นในด่านในโหมดนั้นๆเนี่ยให้มันมากที่สุดนะครับ มันจะได้ drop เยอะที่สุดใช่ไหมทีนี้ พี วี พี เนี่ยบางคนเนี่ยวันหนึ่งอาจจะเล่นแค่ครั้งสองครั้งนะครับ อาจจะเล่นแค่ ห้าหก ตานะครับหรือ สิบ ตานะครับ maximum สูงสุดก็คือวันละวันละประมาณ สิบสอง ตาใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ตานะครับอันนั้นคือ maximum เยอะที่สุดนะครับแต่บางคนเนี่ยโอ้โหฉลาดครับบางคนฉลาดครับอย่างที่ผมจะบอกในวันนี้นะครับเทคนิคการหาชิ้นส่วนของ พี วี พี เนี่ยให้มันง่ายที่สุดนะครับก็คือเราไปที่ พี วี พี เลยนะครับไม่รู้ขนนกผมมีไหมนะ พอดีเพิ่งจบ stream แล้วผมก็มาอัดคลิปต่อนั่นเองนะครับผมอ่ะก็คือกดมาที่ พี วี พี เสร็จนะครับเราก็ไปต่อสู้กับเพื่อนครับ ง่ายมากเลย <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าให้เล่นในโหมด พี วี พี นะครับจะมีโอกาสสุ่ม drop puzzle นะครับในส่วนของ พี วี พี ใช่ไหมถ้าเราเล่น พี วี พี ปกติเนี่ยเราจะได้คะแนนด้วยใช่ไหมแต่มันใช้ตาละสองขนนก นะครับในเมื่อในวันหนึ่งเนี่ยนะครับ maximum มันตันแค่สิบขนนกใช่ไหมเราก็แค่ไปเล่นต่อสู้กับเพื่อนครับสิบตาครับก็เล่นไปก็เข้าไปแล้วกดยอมแพ้หรืออะไรก็ได้นะครับอันนี้ลองลองตี Lungyut ดีกว่า <laughs> เราเราตี Lungyut กันนะครับคือเข้าไปอาจจะยอมแพ้หรือกดเล่นให้มันสุดก็ได้นะครับแค่นี้เองเราก็จะเพิ่มโอกาสนะครับ ในการได้ตัว puzzle ให้มันมากขึ้นอ่าถ้าเราเล่นปกติเนี่ยนะครับก็อาจจะแค่ห้าตาต่อวันนะครับ puzzle มันอาจจะ drop แค่อันสองอันแต่ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยมาเล่นกับเพื่อนเสียขนนกแค่ครั้งอ่าตาหนึ่งเนี่ยเสียแค่หนึ่งอัน นะครับการเสียแค่หนึ่งอันเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้เยอะขึ้นเราจะเล่นได้สิบครั้งก็มีโอกาสสูงที่เราจะเล่นแค่สิบครั้งแล้วมัน drop ทั้งหมดสิบครั้งเลยนะครับเราก็จะเสร็จแป๊บเดียวเสร็จเลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าผมเล่นสองตาเนี่ยมันจะ drop ไหมนี่ครับผมลองตีลุง ชึบอ่ะเรียบร้อยครบแล้วนะครับเห็นไหมง่ายครับมันเป็นการประหยัดขนนกตัวขนนกลุงด้วยเห็นไหมง่ายแล้ว ทีนี้ตัว puzzle ของผมเนี่ยก็จะเต็ม ปุ๊บเรียบร้อย puzzle ผมเต็มนะครับเต็มแบบง่ายๆ <laughs> เต็มแบบง่ายๆนะครับขอ cap เอาไว้ทำปกคลิปหน่อย cap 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 เออ cap cap ขอ cap ไว้ทำปกคลิปหน่อยนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว นะครับเออบางคนเนี่ยคือรีบไงคืออยากจะใช้ห้าตั๋วนะครับผมตอนนี้พี่ผมตั๋วกาชาผมหมดพี่ผมไม่รู้จะไปหาจากตรงไหนแล้วก็นี่ไงนะครับจากตัวตัว puzzle นะครับที่เพิ่งมาไม่กี่วันนี่เองประมาณสองวันไหมที่เพิ่งที่เพิ่งมา puzzle นะครับแล้วก็จะเก็บแล้วก็กดรับ นี่จบเลยนะครับภารกิจของ puzzle แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่เร่งรีบนะครับอยากได้ตั๋วกาชาหรือของไปใช้นะครับแต่บางคนเนี่ยโอ้โหพี่เราไม่ต้องเร่งรีบก็ได้ stage พิเศษ stage หลัก stage จุติ พี วี พี เนี่ยเราก็เล่นทุกวันแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้สำหรับใครที่แบบไม่แคร์นะครับก็ใช้ได้นั่นเองนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาแบบเขารีบ เขารีบเขาต้องการใช้ครับ ก็เลยจะต้อง เอ่อ ก็เลยจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรต้องรีบเก็บ อ่า ต้องรีบเก็บนะครับ ต้องรีบเก็บ อ่า เสร็จแล้วนะครับ คอนเทนต์แรกก็คือการ อ่า การเก็บตัว puzzle นะครับ เดี๋ยวต่อไปคอนเทนต์ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองทำตัว อ่า ตัววิ่งดูนะครับ เห็นมีคนถามมาในคลิปนะครับ บางคลิปว่า เอ้ยพี่ พี่ลองแบบทำ stage วิ่งให้หน่อยว่า stage วิ่งเนี่ยมันต้องยังไงนะครับ เอ้า <laughs> ขอเวลาเคลียร์ภารกิจ ไอ้เคลียร์ไม่ใช่เคลียร์ภารกิจเคลียร์เกียร์แป๊บหนึ่ง เกียร์เต็มนะครับ เกียร์เต็มนะครับ มีน้องๆหลายคนนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ตามเนี่ยเคยบ่นมาว่าเอ้ยพี่เกียร์เนี่ยผมไม่เห็นจะมีเลยไม่เห็นจะได้อย่างชาวบ้านเขาเลยนู่นนี่นั่นนะครับ คือเกียร์เนี่ย ถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะขอรองเท้ากระเป๋าคาถาอะไรพวกเนี้ย มันเป็นอะไรที่หาง่ายมาก อาหาง่ายยังไงนะครับ อย่างแรกเลยเราตี guild raid ครับ เราตี guild raid ให้ได้เยอะๆนะครับ พยายามตี guild raid ให้ได้เยอะๆเราก็จะได้เกียร์มาเยอะนะครับ อาจจะเป็นสองดาวสามดาวเนี่ยเราก็มาไล่อัพได้ นะครับ หรือ หรือตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์ collabo อยู่นะครับ อีเวนต์ collabo อยู่ ก็คือตัวดาวเคราะห์ collabo stage พิเศษใช่ไหมเราก็แค่ไปเล่นครับ เราจะได้มากได้น้อยเนี่ยเราขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยใส่ตัวทีม พี ร้อยเนี่ยเข้าไปเยอะแค่ไหน อย่างผมเนี่ยใส่ทีม พี ร้อยสองทีมครับ วันหนึ่งเนี่ยโอ้โห ได้จนเต็มคลังครับเกียร์เนี่ยเห็นไหมเกียร์ผมเต็มตลอดเวลาเลยเนี่ยไม่แทบจะไม่มีเวลามาเคลียร์เลยคือผมนั่งต้องมานั่งเคลียร์เกียร์ตัวเองทุกวัน นะครับเพราะว่าเกียร์ผมเต็มสามดาวสี่ดาวห้าดาวเยอะไปหมดนะครับช่องหน้าช่องกลางช่องท้ายเยอะไปหมดเลยมันก็เลยทำให้ผมแบบโอ้โหขี้เกียจมานั่งย่อยเกียร์ผมก็ยังคิดอยู่อ๋อสงสัยจะเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆที่แบบเอ้ยไม่มีทีม พี ร้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเกียร์ก็เลยจะค่อนข้างหาค่อนข้างยากนั่นเองนะครับแต่ก็พื้นฐานครับถ้าเราอยากได้ของเยอะจากด่าน stage พิเศษ stage หลักพวกเนี้ยนะครับเราก็ต้องมี ตัว พี ร้อยนะครับสักทีมหนึ่งหลักๆนะครับเพื่อที่จะรับของเยอะขึ้นอ่าเราจะแบบใช้ทีมธรรมดาแล้วคือจะหวัง item drop เยอะๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ อ่าเกมมันวางระบบมาให้เราใช้ตัว พี ร้อยสองทีมเนี่ยให้มันได้ของเยอะที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีทีม พี ร้อยนะครับก็ ไปปั้นนะครับมีตัวฟรี พี ร้อยเยอะแยะนะครับที่เราสามารถหามาได้นะครับยิ่งบางตัวเนี่ยอยู่ในตู้แจกฟรีก็มีนะครับเผื่อใครเป็นนักสะสมนะครับในตู้แจกฟรีในร้านค้ากิลนะครับก็มีตู้ตรงนั้นให้เราด้วยนั่นเองนะครับอ่ะดูก่อน บ่นมาเยอะละ <laughs> ขอดูก่อนว่ามันมันพอหรือยัง เอยอ่าโอเคพอแล้วนะครับเดี๋ยวไป stage stage วิ่งกันนะครับมาดูว่าทีมนะครับจะต้องวิ่งยังไงนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยเราต้องมาดูว่านะครับธาตุที่เป็นธาตุของบอสเนี่ยของฝั่งศัตรูเนี่ยเป็นธาตุอะไรอย่างเช่นตอนนี้เป็นธาตุไฟ นะครับตอนนี้เป็นธาตุไฟนะครับอีเวนต์เดือนนี้เป็นธาตุไฟเนี่ยเราก็แค่ใช้ตัว ranger ธาตุน้ำให้ได้เยอะที่สุด นะครับอ่า พยายามหลีกเลี่ยงก็คือธาตุไฟหลีกเลี่ยงธาตุไฟกับหลีกเลี่ยงธาตุนะอ่าธาตุไม้นะครับเพราะว่าธาตุเสมอกับธาตุแพ้เนี่ยใน stage วิ่งเนี่ยจะช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับต่อให้เป็นธาตุเสมอเป็นธาตุไฟเหมือนกันเนี่ยแทบจะไม่มีผลนะครับก็เหมือนเป็นตัวปกติแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับยิ่งแพ้ทางธาตุเนี่ยยิ่งเอาธาตุไม้มาวิ่งเล่นเนี่ยโอ้โหอยากใหญ่เลยไปไปกันใหญ่เลยครับตายหมดนะครับก็อย่างที่เห็นครับ ทั้งทีมผมเนี่ยผมใช้เป็นธาตุน้ำหมดเลย นะครับเราพยายามใช้ธาตุน้ำให้ได้มากที่สุดครับอย่างที่สองเลยถ้าเรามีตัว buff นะครับเรามีตัว buff คะแนน collabo เอามาใส่เลยอย่างผมเนี่ยใช้ตัวแจกฟรีนะครับตัวชื่ออะไรนะซิโร่ฟุคุนะครับสองตัวแล้วก็ใช้บูด้านะครับที่เพิ่งได้มาก็เอามาช่วยกัน buff คะแนนคะแนนมันก็จะมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือเราจะต้องใช้ตัวธาตุน้ำที่เป็นสายไหวพริบให้ได้มากที่สุด นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าป้อมในส่วนของ stage อ่า stage วิ่งเนี่ยนะครับหรือว่า stage event ที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับป้อมที่มันเป็นของ stage event เนี่ยมันจะมีภูมิต้านทาน จะเรียกว่าภูมิต้านทานได้ไหมเออมันจะมีการป้องกันทางกายภาพเยอะมากๆนะครับในป้อมพวกนี้มันจะมีการป้องกันกายภาพเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่สายว่องไวโจมตีเป็นสิบล้านเนี่ยป้อมจะไม่แตกง่ายๆนะครับต่อให้เราใส่พลังโจมตีโอ้โหโคตรเยอะป้อมมันจะไม่แตกง่ายๆเพราะว่ามันมีค่าป้องกันกายภาพเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องใช้ตัวที่มีพลังเวทโจมตีนะครับอ่ะสังเกตครับ เนี่ยโพไซดอนพลังเวทโจมตีครับผมจะใช้พลังเวทเยอะมากๆเลยครับการใช้พลังพลังเวทโจมตีจะทำให้เราตีป้อมตีเสาแตกได้โคตรง่ายเลยนะครับและต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องใช้ตัวให้มันครบนะครับอย่างเห็นผมบอกว่าเฮ้ยพี่ พี่ให้ใช้ไหวพริบก็ใช้ไหวพริบน้ำทั้งหมดเลยนะครับก็อันนี้ก็ไม่ควรเนาะแล้วก็ควรอาจจะหาพลังธาตุน้ำนะครับสายพลังธาตุน้ำมาวิ่งบ้างสักตัวสองตัวนะครับหรืออาจจะเป็นแบบเลือกตัวไหวพริบบางตัวที่มันมี buff วิ่งเร็วด้วยนะครับก็เอามาช่วยกันได้นั่นเองนะครับอย่างผมจะใช้มายะเห็นไหมมายะน้องมายะมี buff อมตะแล้วก็ buff วิ่งเร็วด้วยนะครับก็ทำให้ทีมเราดีขึ้นอ่า ต่อไปเลยก็คือเราจะต้องเลือกระดับนะครับเลือกระดับในการวิ่งให้เหมาะสมกับตัวเองอย่างเช่นถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยระดับง่ายไปเลยนะครับเพราะว่าตัวยังมีไม่เยอะนะครับใครที่ยังมีมีตัวไม่ค่อยเยอะตัวไม่เต็มเกียร์ไม่เยอะนะครับก็เป็นเนี่ยพลังอ่าเล่นในด่านปกติหรือถ้าใคร advance แล้วอย่างผมเนี่ยนะครับก็ไปเลยด่านปกติครับและแน่นอนครับมันมีระบบทวีคูณครับเราก็ทวีคูณไปได้เลยนะครับแล้วยิ่งอัปเดตมาล่าสุดเนี่ยมันมีในส่วนของการกด auto นะครับเราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ auto แค่ไหนนั่นเองอ่ะอย่างในในในรอบนี้นะครับผมจะ auto ให้ดูหนึ่งรอบนะครับให้ดูรอบเดียวนะครับบางคนเนี่ยไม่มีเวลาครับก็กด auto ไปนะครับอย่างผมเนี่ยขี้เกียจมานั่งกดโอ้โหแต่ถ้ากด item เองเนี่ยนั่งเล่นเองเนี่ยคะแนนมันจะสูงกว่านะครับมันคะแนนมันจะสูงกว่าอยู่แล้วแหละเพราะเราเล่นเองแต่ถ้าให้ bot เล่นเนี่ยก็คือ bot มันก็เล่นให้ปกตินะครับมันก็ปล่อยปล่อยตัวใช้ item ไปตาม step ของมันนะครับอ่ะเห็นไหม นี่ตัวฉลามครับธาตุน้ำ เป็นอีกตัวหนึ่งที่นิยมเอามาวิ่งครับคือในการวิ่งแต่ละรอบในแต่ละธาตุเนี่ยทั้งสามธาตุเนี่ยมันจะมี ranger บางตัวครับที่ มันมี buff พิเศษมันมีความแบบวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับเขาจะนิยมเอามาวิ่งกันนะครับอย่างเช่นธาตุน้ำเนี่ยผมให้เป็นบาวบาวบาวฉลามแล้วกันตัวเนี้ยไอ้บาวโพไซดอนเนี่ยหนึ่งตัวนะครับถ้าเป็นของธาตุไฟก็โคนี่กล่องข้าวอ่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นธาตุไม้ธาตุไม้ก็เป็นฮิเมะอะไรเงี้ยนะครับคือเราสังเกตตัวที่มันวิ่งไวๆวิ่งมาวิ่งเร็วๆเลยแล้วก็จะเป็นตัวที่มี buff วิ่งเร็วในตัวนะครับมีแบบ buff ทำให้เพื่อนทั้งฝูงเนี่ยวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับอันนี้อย่างผมในตัวอย่างผมก็วิ่งมาเห็นไหมวิ่งชิวๆนะครับความด้วยความที่เป็นธาตุน้ำไหวพริบครับทุกคนสังเกตป้อมครับ ป้อมเราจะลดเร็วมากป้อมมันจะลดเร็วมากป้อมมันจะแตกง่ายมากถ้าเราใช้สายไหวพริบนะครับใครที่ยังสับสนมึนงงอยู่นะครับสายว่องไวใน stage วิ่งเนี่ยไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับคือหรือถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆก็ใช้ครับแต่มันจะตีป้อมแตกยากมากๆเราควรใช้สายไหวพริบให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ต้องเป็นต้องเป็นแบบธาตุชนะทางด้วยเห็นไหมผมวิ่งได้ตั้งสี่ร้อยเก้าสิบคะแนน หกหมื่นสามพัน ในระดับคูณสิบ นะครับนี่ไงโหเรียบร้อยพอได้ของมาปั๊บเราก็โอ้โหเราก็รับของรางวงรางวัลตั๋วกาชงตั๋วกาชา นะครับตั๋วกาชาโน่นนี่นั่นนะครับอันนี้คือผมวิ่งมาเยอะแล้วผมก็จะได้ของน้อยลง นะครับเพราะว่าระดับการวิ่งมันมันเยอะนั่นเอง นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ตามหาอยู่นะครับทั้งการวิ่งนะครับ step การวิ่งหรือว่าการหา puzzle นะครับก็สอนมาในคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับเผื่อใครแบบรีบเนี่ยโอ้โหพี่ผมอยากได้ชากะมากเลยเดี๋ยวชากะเนี่ยมันจะ buff มาใหม่นะครับมีทะลุอมตะ ผมอยากได้มาครอบครองมากๆเลยแต่ผมยังไม่มีตั๋วเลยพี่ตั๋วผมหมดแล้วอ่ะก็ใช้เทคนิคของผมนะครับหาตั๋วกาชานะครับด้วย puzzle ในสิบห้านาทีนะครับโดยประมาณนั่นเองนะครับผมคือถ้าใครดวงดีเนี่ยสิบห้านาทีคือได้แน่นอนนะครับ puzzle ทั้งสี่ชิ้นครบนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรเป็นเทคนิคอะไรก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe เอาไว้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย